กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน
วันอังคารที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะทำงานพิจารณาหลักเกณฑ์ และตัดสินสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ ห้า ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทุลชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นคณะทำงานและเลขานุการ ผู้แทนจากสภาองค์การนายจ้าง ผู้แทนจากสภาองค์การลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่ภาครัฐ เป็นคณะทำงานเข้าร่วมการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อพิจารณาคุณสมบัติ สถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการ สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มเติม โดยมติที่ประชุมเห็นชอบ ไม่ให้สถานประกอบกิจการได้รับรางวัลต่อเนื่อง เป็นปีที่ สิบสาม จำนวนหนึ่งแห่ง เนื่องจากในระหว่างปีที่สมัครเข้าร่วมโครงการ จนถึงปีที่ได้รับรางวัล ไม่สามารถปฏิบัติตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พศสองห้าหนึ่งแปด ทำให้ขาดคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ การพิจารณาสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ข้อ ห้า และในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักแรงงานสัมพันธ์ ได้ปรับรูปแบบการรับสมัครและประเมินผล โครงการส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดี ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ผ่านทางระบบออนไลน์ สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ
กสล คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ประชาชน